เมื่อไปมาอยู่กับป้า
มาตั้งแต่จักโมงได้เช้าหรอบ่
เศร้า
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับนี่มาแต่ไสอีกมาเขามาหาผมนะครับเนาะตั้งแต่เช้า อากาศตอนนี้อุบลลมหนาวฝากทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศเปลี่ยนได้แต่ใจคนห้ามเปลี่ยนนะครับ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับท่านใดที่เขารับชมคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับ มาได้ใส
มาในสกลครับใช่
ฮะ
มาจากสกลครับ
มาได้ใสก่อนนะ
สกลนครครับ
มาวันหยังนี่
ผมมาลงในเมือง
ซักตาพ่อบ่
แม่นครับ
มึงไปซักที่ไส
ในคุกครับ
ในคุก
แม่นครับ
ติดข้อหาหยัง
ร่วมกันปล้น
ฮะ
ร่วมกันปล้น
ร่วมกันปล้นทรัพย์ นั่งนี่ครับ
นั่งได้เลย
เคยติดคุกเป็นบ่
เคยครับเคย
จักปี
ติด9 ปีครับ
9 ปีปล้นหยังไปปล้นหยังเขา
ปล้นเซเว่นครับ
ปล้นเซเว่นโอ้โห ไปกันทุกคน
ไปกัน5 คนครับ
ซักเต็มตัวเลยวะนี่ซักข้างในวะนี่
แม่นครับ
ฮะแขนเป็นหยังแขน
แขนพิการครับ
พิการตอนปล้นอยู่บ่
บ่ครับเพิ่งมาพิการได้ประมาณใน2 ปีที่แล้ว
นี่แหละเขาเอ่ยว่ากำนำคนมึงนี่โอ้โหวะมึงไปเฮ็ดแนวบ่ดี
แม่นครับ
สักลายเต็มตัวขออนุญาตเบิ่งลายเด้อมีบัตรยังอยู่บ่พกยังมาบ่นี่
ไอ้มีครับ
ฮะ เอาบัตรมาเบิ่งดิ
บัตรคนพิการครับ
บัตร นายโรจน์ศักดิ์ทุ่มโมง
ครับ
เกิด28
ครับ
หมู่11ตำบลพังขว้างอำเภอเมืองสกลนครโอ้มาไกลตัวนี้
มาขอ
มาอย่างนี้มาอย่างนี้
มาขอเฮ็ดงานนำอ้าย
มาขอเห็นงาน
ครับ
กูมีงานเฮ็ดดอกตอนนี้มึงกินข้าวมายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้กินเดี๋ยวกูจัดข้าวให้กิน
ครับ
เป็นหยังแขนก็จะเป็นแนวนี้
ลดลงครับ
ฮะ
ลดลง
ลดลงเอาบอกเรื่องเล่าการเหตุการณ์ตอนไปปล้นให้ฟังแน่รวมกันกี่คน
ห้าคน
มีอาวุธไหม
มีครับมี
แต่อาวุธหยัง
มี
ทรัพย์สินที่ได้ไปมีอะไรบ้าง
เงินเล็กหน่อย
ฮะ
เงินเล็กหน่อย
คุ้มค่าบ่กับการก่อเหตุครั้งนั้น
บ่ครับมัน
หลังจากนั้นหลบหนีไปเวลากี่วันถึงโดนจับกุมหรือโดนจับกุมในที่เกิดเหตุ
มี
หนี ฮะหนีได้จักเดือน
นี่บ่ได้ถึงอาทิตย์หรอกครับ
หนีไปถึงอาทิตย์ เหตุเกิดอยู่ไส
อยู่บ้านธาตุนาเวงครับ
บ้านท่าละเว อำเภ
ธาตุนาเวง
อไหนก่อเหตุ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองสกลนคร
แม่น
คู่คดีถูกจับครบทุกคนบ่
ถูกจับเบิด
นะ
ถูกจับเบิด
ทั้งหมดกี่คนไปคน
ไปห้าคน
ไป5 คนใช้รถจักรยานยนต์กี่คัน
ไปสองครับ
2 คันศาลตัดสินกี่ปี
มัน รวมทั้งหมดมัน28 ปี
ศาลตัดสินทั้งหมด28 ปีจำเลยให้การปฏิเสธหรือรับสารภาพ
รับสารภาพ
รับสารภาพ ชั้นต้นตัด28 ปี
เพราะว่ามัน สามคดี
สามคดีมีคดีอะไรบ้าง
ปล้นครับ
มึงปล้นจะเถื่อ
สามเทื่อ
ปล้นสามเถื่อ แน่นอนครับนี่คือผู้ต้องหาคดีปล้นทรัพย์อดีตผู้ต้องหาคดีปล้นทรัพย์นะครับเข้ามาขอ หามาขอทำงานกับผมที่ทุ่งนาผมมึงสิปล้นหยังกูบ่นี่ ฮะ
ผมกลัวนั่นแล้วผม
ลุกขึ้นยืนดีๆดิ ปล้นสามเทื่อนี่ปล้นเซเว่นทั้งสามเลยวะ
แม่นครับ
นะ
แม่นครับ
ก่อเหตุทั้งสามครั้ง เอาจริงๆเอามึงบอกว่ากูตรงตรงนี้หลังจากคดีมึงสิ้นสุดแล้วมึงก่อเหตุทั้งเบิดเถื่อ
สามครับ
สาม
แม่นครับ
หลังจากนั้นเขาขยายผล ร่วมทุกคดี
อืม
ติดรวม28ปี
ครับตัดสินมา28ปี
ตัดสิน28ปี สักวันฉันจะดีพอ ลายเต็มตัว แขนอุบัติเหตุสุดท้ายใช้งานได้ข้างเดียว
ครับ
เหตุงานยังไงวะที่นี่แขนข้างเดียว
ก็ พอทำความสะอาดได้ครับนึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยก็ได้ครับ
แขนข้างเดียว
แล้วแต่อ้ายพิจารณา
วิจารณา คดีปล้นนี่นะสิมาขอเห็นงานของกู
ถ้าอ้ายบ่เอาผมก็สิเข้าวัดนะครับ
ฮะแล้วลูกเมียมึงอยู่ไส
เข้าวัด บ่มีครับ
พ่อแม่ล่ะ
พ่อนี่แยกทางกันกับแม่ตั้งแต่ผมยังบ่ฮอดปีครับ
แล้วแม่ล่ะ
แม่มีผัวใหม่ครับ
แม่ผัวใหม่ญาติพี่น้องล่ะ
มีครับ
ก่อนจะมาหากูมึงเห็นงานหยัง
ผมบ่ได้เฮ็ดงานครับ
เอามึงยังก็บ่เห็นงาน
ก็นี่นะครับสภาพนี่ครับกับพิการนะครับประวัติบ่ดีแล้วเพิ่นก็
ประวัติไม่ดีสภาพพิการก็เลยไม่ได้รับโอกาสจากสังคม
บ่ไว้ใจ แม่นครับ
ออกจากคุกมานะครับนี่คือผู้ต้องหาคดีปล้นร่วมกันปล้นทรัพย์นะครับ3คดี
ก็เลย
ศาลตัดคุก28ปีติดจริงๆกี่ปี
9 ปี
9ปีชีวิตในคุกเป็นไงเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ ดีบ่
บ่ครับ
ฮะ
ลำบาก
มีหยังสิเอาอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาที่มึงเคยกระทำผิด เล่าเป็นบทเรียนให้พี่น้อง FC พี่จอนนี่ฟังสิ
มันลำบากครับลำบากแบบขาดอิสรภาพนะครับ การกินการอยู่แบบ มันไม่เหมือนอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ข้างนอกแบบ สบายใจ และการแบบอยู่ในคุก ทุกกายแต่เราสบายใจนะครับ
อย่าไปทำก็บอกเขาสิ อย่าไปคิดทำผิด
อย่าไปคิดทำผิดนะครับ ผมก็เก็บเรื่องราวของผมไปไว้เป็นบทเรียน
แต่ละมือแต่ละเว้นมีหอดออก จากคุกคดีปล้นทรัพย์มันว่า มาหาผม
ก็ลองมาถามอ้าย ได้ เพื่อความมั่นใจว่า
คันกูบ่รับคันกูบ่ให้โอกาสแล้วมึงสิไปอยู่วัดไหนเอา
ผมเคยไปอยู่กับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อีกแล้วเมื่อวานก่อนก็มาแต่วัดบ่อน้ำพระอินทร์ แต่เพิ่นก็ใจดีไปหาเพิ่น
แม่น ครับ ผมมาถามมึงว่า ผมพอจะได้มีโอกาสเฮ็ดงานอีกบ่ถ้าผม
มึงต้องถามว่ามึงเฮ็ดหยังใด สมมุติว่ากูเป็นนายจ้างกูกำลังสัมภาษณ์งานเนี่ยมึงสิเฮ็ดหยังใด
กวาดทำความสะอาดได้ครับ
กูให้โอกาสอยู่แล้วล่ะกูให้โอกาสทุกคนมานี่บ่มีหม่องใดเนี่ยกูบ่ได้ให้โอกาส บ่ให้โอกาสกูก็ให้เงินเมื่อกูส่งค่ารถให้น้ำให้เขากินกูให้โอกาสให้กำลังใจน้ำใจเบิดล่ะ เข้าใจยัง
ครับ
มึงมารถจังไดนี่
ผมมาไอ้รถทัวร์ไอ้มาลงอุบลนะครับแล้วก็นั่งรถ ไอ้ที่เพิ่นรับจ้างมา มาฮอดหว่างตี 4กว่าๆนะครับ แต่ผมยังบ่กล้าเข้ามาผมก็เลยไปนั่งอยู่ศาลา ยังมืด
ใจอ้ายนะกู เบื้องต้นกูให้กำลังใจเด้อ
ครับผม
นะให้กูให้กำลังใจมึง
ขอบคุณครับ
นะ เดี๋ยวกูจะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆคือเดี๋ยวกูหาแต่งข้าวแต่งน้ำให้มึงกิน
ครับ
ส่วนมึงสิได้อยู่ได้นอนได้กินอยู่นี่กับกูบ่ได้มีงานเฮ็ดบ่กูขอพิจารณา
ได้ครับได้ครับ
ไอ้ประวัติสิติดคุกขาปล้นมานี่กูบ่ได้ย้านดอกนะ
ครับ
กูขอให้คนเป็นคนดีของสังคม สังคมพร้อมให้โอกาสคนเหล่านี้เสมอ เราพร้อมที่จะอยู่ร่วมกันโดยมีความสุขแต่หากอยู่ที่ตัวมึงอ่ะจะปรับสันดานตัวมึงได้หรือไม่ มึงเข้าใจวะ
ครับผม
กูถามว่ากูอ่ะญาติมึงบอกกูบ่ญาติมึงหรอกนะ
ครับ
คักก็มึงกูก็พอมาหลายแล้ว การจับโจรสำหรับกูถือว่ายากแล้วนะแต่การที่จะให้โจรกลับตัวเป็นคนดีมันยากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นแล้วในความคิดของกูคือ กูอยากให้มึงเป็นคนดีของสังคม เข้าใจปะ บ่อยากให้มึงกลับไปสู่เส้นทางเดิมของมึงที่ ก่อเหตุสร้างปัญหาให้กับสังคม คือได้ปะนี่
ครับ ได้ครับ
ฮะเข้าใจวะ
ครับผม
มึงเหลี่ยมกับไผกับเหลี่ยมได้มึงอย่าเหลี่ยมกับกู แล้วอย่าเหลี่ยมกับสังคม ต่อให้มึงก่อเหตุเป็น10เทื่อครั้งที่11มึงก็ต้องบ่มึงก็บ่รอดเพราะหยังมันกรรมตามทันเข้าใจบ่เนาะ
ครับผม
อ้ายเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำนะ
ครับ
มึงซื้อเหรียญซื้อหยัง
ชื่อโรจน์ครับ
ซื้อโลดกินข้าวกินน้ำ
ที่จริงก็ชื่อกล้าแล้วครับแต่ผมบ่มักชื่อกล้าไปในทางที่บ่ดี เอาชื่อโรจน์
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเว้ย
ครับผม
ลูกผู้ชายมันบ่จำเป็นตัดสินโดยการกระทำความผิด บางคนที่เขาพิการหลายกว่ามึง เขาก็ยังบ่คิดชั่วคือมึง ที่ผ่านมามันคือบทเรียน ที่ผ่านมามันคือเส้นทางครั้งหนึ่งที่มึงเคยหลงผิด แต่กูเชื่อว่าต่อจากนี้ไป มึงคิดได้หลายๆ อย่างแล้วล่ะ มึงคงจำได้ว่าวันหนึ่งที่ศาล วันหนึ่งที่มึงถูกจับกุม ถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือ มึงบ่ได้คิดฮอดหมู่ดอก มึงคิดฮอดพี่น้องพ่อแม่ที่แล่นประกันตัวมึง มึงสิแม่นความกูบ่
แม่นครับ
ถึงวันนั้น เพื่อนฝูงที่ร่วมรบกับมึง ก็หายหัวและทิ้งมึงไป วันหนึ่งที่มึงถูกจองจำอยู่ในพื้นที่ที่ถูกตีตาคำว่ากำแพงคุก สุดท้ายมึงก็รอวันที่หาใครสักคนสิหาซื้อยาสูบมาฝากมึง เอาเงินมาฝากมาเติมเงินให้มึง เพื่อให้มึงได้มีข้าวกิน หรือว่ามึงได้มีเสื้อผ้าใส่อยู่ในหั่น ถูกบ่ แต่วันนี้มึงได้อิสรภาพ มึงได้สามารถแนมเห็นรถแล่นกายไปกายมา มึงได้มีโซเชียลเบิ่ง เห็นหน้ากูในโทรศัพท์ เห็นคนคนหนึ่งที่เขาให้กำลังใจมึง มึงเลิกได้เลิก ฝากไปถึงน้องๆ เยาวชนทุกๆ คนนะครับ นี่ก็อีกเรื่องราว พี่เขาเคยผ่านเรื่องราวไม่ดีมา จากอดีตนักโทษชาย ผู้ติดตัดสินจำคุก 29 ปี ในคดีร่วมกันปล้นทรัพย์ก่อเหตุ 3 คดี วันนี้สุดท้ายเขาก็เดินทางมาขอพึ่งพาพี่จอนนี่ เพื่อของานทำ ขอที่กินที่อยู่นะครับ วันนี้พี่จอนนี่ให้โอกาสเขานะครับ ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่างน้อยๆ ก็เป็นการให้โอกาสคน ให้กำลังใจคนนะครับ เอาความดีให้ใจคน เบื้องต้นผมจะให้เขากินข้าวก่อน ส่วนเรื่องงาน เรื่องการกินการอยู่การพัก ผมขอพิจารณาต่อไป แต่อย่างน้อยเขาได้มาที่อุบล เขาก็ยังได้มีข้าวกินจากผู้ชายคนนี้ที่ชื่อจอนนี่ ได้กำลังใจจากผู้ชายคนนี้ที่ชื่อจอนนี่ อ้ายเป็นกำลังใจมึงนะ
ครับ
เออ นะ เป็นกำลังใจมึง เดี๋ยวมึงกินข้าวกินน้ำ นั่งเซามีแฮง
ครับ
ผืนนาผืนนี้ให้กำลังใจทุกคนเสมอนะ กูก็เพิ่งกลับมาแต่ต่างจังหวัด กูมีเมื่อย เวียกกูหลายนะ เอาตามนี้ บักโลด หรือเจ้ากล้าแห่งคุกสกลนคร ถูกปะ
ครับ
สกลนคร บ้านเซียนเพียว อ่ะ เป็นกำลังใจพี่น้องครับ สำหรับท่านใดรับชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ จากใจจอนนี่มือปราบครับ สวัสดีครับ